สวัสดีค่ะ นี่ครัวมินิมอล อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะคะพ่อแม่ยายค่ายได้กลับบ้านแล้ว อยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอลำปลายมาศ อี พี นี้อาจจะยาวหน่อย วันนี้เราจะมาทำเมนูอ่อมกบอ่อมกบเอาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเอากบลง วันนี้มีกองเชียร์มาด้วยนะคะ
กินให้แซ่บๆเด้อ
คั่วกบให้มันสุกซะก่อน น้องๆของยายเอง งานทีกลับบ้าน กบนี่ก็ไปจับมาจากที่นาเอาเองนะคะเราจะคั่วกบให้มันสุกก่อน เอาคั่วกบตอนนี้มันสุกแล้วก็จะเอาพริกพริกลง ตอนที่สองเอาพริกลง หัวหอม แล้วก็กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ตำใส่กันให้แหลกๆ เอ้ยหอมตีดังจนชวนน้ำลายแตกจากๆเลยเนี่ยหิวของมาทันทีเลย ครัวมินิมอลยาย ยังไม่เคยทำกบเมนูกบเลย เพิ่งจะทำเนี่ย ต่อไปเอาน้ำปลาใส่
ขั้นตอนที่สามแม่งเค็ม แม่งเบิด
ใส่รสดี หมดเลย หมดห่อเลย แซ่บคัก แซ่บคัก
ว่าก็แต่งตัวดีแต่มากกว่านี้
ไว้อยู่แล้ว
งามเนอยายไข่
อืม
เออ
แม่งปานคุณหญิงคุณนายว่ามารอบนี้นะ
เออ แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
ย่าให้ได้แต่งที่ดีกว่า
จะพาไปซื้อมาแสคืองามเถอะ
ไอ้ซื้อมาจากตลาดตลาด
โอ้พัฒนาขึ้นหลายไปพวกมินิมอลมีไข่
ตอนนี้มันเดือดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปต้องเอาผักผักหอมกับผักชีลาวลงแล้วมันจะทำให้หอมอร่อย แล้วก็เอาผักนางรักอีตู่บ้านเรานี่ใส่ลงไปด้วย แล้วก็คน โอ้ยหอมเดถือกินบัดได้กระหิวเข่าบัดนั้น มันบ่อ้วนมันสิไปใส่เป็นแนวไหนขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปให้มันหอม นี่พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็ได้กินเมนูกบอร่อยอร่อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผงนัวขาดบ่ได้คือผงนัว แต่ว่าก็ใส่แล้วว่าดี นี่ใส่ผงนัวลงไปแล้วเด้อขั้นสุดท้าย นี่ปลูกปลาร้าตอนแรกว่าจะใส่ลงไปมันมันอร่อยแล้วก็เลยไม่ใส่ แม่ยายกายทำเองนะคะ เดี๋ยวจะไปกินกรุงเทพน้ำตอนนี้เสร็จแล้วอ้าวชิมชิมแซ่บแต่เนาะ
อืมแซ่บสุดยอดนะฝีมือนี่ยังคงความเข้มของความอร่อยตั้งแต่ก่อนนี่ไว้ได้อยู่ โอ้ดูเสียแต่เหรออร่อยเลย
อืมแซ่บไปจะไหนแซ่บไปจะไหน เมนูนี้ให้ผ่านเอานิ้วโป้ไปเลยอ่ะปรุงได้